สวัสดีครับ ตอนเช้ามื้อนี้นะครับ มื้อนี้นะครับ จะพามาเบิ่งวิธีการลาบนกนะครับ มื้อนี้นะครับ มาครับ เข้ามา เข้ามาเบิ่งคือๆ นะครับ ลาบนกครับ มื้อนี้ลาบนกครับ อันนี้คือน้ำมา น้ำมา ตุ้มน้ำมา อันนี้หม้อน้ำซุปนะครับ หม้อน้ำซุปนะครับ เอ็ดน้ำซุปนะครับ เซอร์เบอร์มอนนะครับ เซอร์เบอร์มอน เอามาเอ็ดน้ำซุปลาบนก เบิ่งครับ เบิ่งครับ เอามาเบิ่งดูนี่ อันนี้น้ำซุปครับ น้ำซุปฮ้อนๆ เข้ามาใกล้ๆ ดู เข้ามาใกล้ๆ ครับ ต้มน้ำซุปนะครับ แล้วก็เอามันโละนะครับ ลาบนกครับ ฟักเรียบร้อยก็เอามาโละให้มันสุก เฮ็ดแบบสุกนะครับ
ยังร้อนอยู่
ครับ โละให้สุกครับ โละน้ำมันฮ้อนนะครับ สุก เสิร์ฟน้ำอีกสักหน่อยนะครับ น้ำหน่อยนะครับ เอามาใส่ตรงนี้เพื่อเอาที่เอามาดู ถ่ายนี่ครับ โละให้มันสุกก่อนนะ สีมัน โละน้ำฮ้อนนะครับ สุกแล้ว ทำดีๆ ปื้ม ดูกล้องนะครับ ดูกล้อง ปื้ม ดูกล้อง ดูดีๆ อย่าแกว่งไปแกว่งมา เทน้ำฮ้อนโละอีกครับ แล้วมันมีสุกครับ ทำดีๆ นะ ดูกล้องนะ ปื้ม ดูหน้าจอนะ อย่าแกว่ง อย่าแกว่ง มาดูใกล้ๆ ครับ อันนี้เสิร์ฟเครื่องปรุงครับ อันนี้เสิร์ฟเครื่องปรุง สุกแล้วก็เสิร์ฟเครื่องปรุงครับ
ก็ปรุงอะไร
ใส่พริก
ปรุงพริก
พริกครับ พริก คั่วพริก
โอ้
เสิร์ฟสักหน่อยครับ เสิร์ฟมีหลาย เพราะว่าผู้เฒ่านะครับ กินเผ็ดไม่ได้ กินเผ็ดไม่ได้นะครับ พริก ข้าวคั่วนะครับ ผู้ไทยฮ้องข้าวโค่ ข้าวโค่ครับ
ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว
ข้าวโค่เสิร์ฟหลายๆ ครับ เสิร์ฟหลายแซ่บหลายหอมนะครับ ข้าวคั่ว ข้าวโค่ ข้าวใหม่นะครับ ผงชูรสสักหน่อย เสิร์ฟสักหน่อย แป้งนัว แป้งนัว
แป้งนัว
ผงชูรส เสิร์ฟพอปรุงรส ปรุงรสพอดี พอดีแซ่บครับ
หนึ่งช้อน
ก็หอม อย่าแกว่งนะเพิ่ม อย่าแกว่ง ทำไม่ดี เอาหอมลงไปครับ อันนี้ซอยหอม
โอ้
ขะโล้นหอมลงไป
โอ้โห
นะครับ ปรุงคราวนี้ก็ใช้ช้อนนะครับ เอามาพี่ เอามาพี่ อย่าแกว่งไป อยู่นี่หม่องเก่านี่นะ คนให้ทั่วครับ นี่คือลาบนกครับ มันจะขึ้นนะครับ มันจะ เครื่องปรุงใส่แล้วมันก็จะเยอะขึ้น ผู้ไทยฮ้องมันฟู หื้นหม้อ ลาบหื้นหม้อนะครับ เยอะกว่าเดิม เพิ่ม อย่าแกว่งไปแกว่งมาสิครับ เดี๋ยวคนดูจะตาลาย เรียบร้อยครับ นี่ปรุง อย่าพึ่งนะครับ อย่าเพิ่งปิดกล้องนะคุณปื้ม ชิมก่อน ชิมดูก่อน
อ่ะ คน
กี่นาทีแล้ว 4 นาที เอา 5 นาทีพอ เอา ชิมดู
ใครอยากชิม
เอาดูสิ อื้อหือ สุดยอดครับ แซ่บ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 ไปเลย อื้อหือ
กิน
นัวนัวนัว สุดยอดครับ อันนี้ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะเพิ่ง อันนี้นะครับ แนวแกม โชว์ ปีครับ โห ปี
ปีกล้วย
ปีกล้วย ผู้ไทยฮ้องปีนะครับ กับ กับลาบอันนี้ เอามากับลาบนก สุดยอดครับ ขยับไป กับลาบนก หัวปีนะ ปีกล้วยกับลาบนก สุดยอดนะครับ แซ่บแปะตายนะครับ มื้อนี้ก็แนะนำนะครับ คลิปดีๆ นะครับ ลาบนกเพียงแค่นี้ อย่าลืมกดติดตามรับชมนะ ช่องครูตึ๋งพาตะลุยนะครับ สาระดีๆ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆ ผู้ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามครูตึ๋งเยอะๆ นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ